สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สุพรรณนะครับ สุพรรณใกล้ๆบ้านผมเลยนะครับตำบลวังยางอำเภอศรีประจันแล้วก็ มาติดตั้งเป็นระบบ Hybrid on Off Grid นะครับ แต่ว่า เราจะเซตเป็นแบบ Hybrid แล้วก็กันย้อนนะครับ กันย้อนก็จำนวนแผงที่ติดตั้งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแผงโพลีอาร์มารีนะครับโพลี330 วัตต์ จำนวน 24 แผงนะครับ แล้วก็ เดินระบบเข้ามาในบ้านหลังนี้เลยนะครับ บ้านสไตล์นี้เท่มากเลย ในสุพรรณนี่น่าจะหาได้ยากนะครับ ก็เป็น ลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ ก็เป็นระบบ Hybrid On Off Grid นะครับ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม 200 แอมป์นะครับจำนวน 2 ลูกก็รวมเป็น 24 400 แอมป์ฮาว48 โวลต์นะครับ ก็จ่ายโหลดในบ้านหลังนี้นะครับ โหลดในบ้านก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วน คือโหลดภาค backup ก็สามารถทำงานได้ตอนไฟดับนะครับ แล้วก็ในตอนกลางคืนก็จะดึงแบตเตอรี่มาจ่ายโหลด backup แล้วก็โหลดในบ้านทั้งหมดนะครับ สามารถจ่ายได้แทบทั้งหลังนะครับ แต่เราก็ใช้อย่างประหยัดนะครับ เพราะว่าเรามีแบตเตอรี่อยู่ 400 แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดู ระบบด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผม โอเค สวัสดีครับ ก็เข้ามาดูข้างในกันนะครับ เมื่อกี้เราดูข้างนอกแล้ว ก็ตัวนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ระบบ on off grid hybrid นะครับ สามารถ on grid ก็ได้ off grid ก็ได้นะครับ แล้วก็ในฟังก์ชันส่วนของฟังก์ชัน on grid เนี่ย เราสามารถเซตค่าให้กันย้อนได้ด้วย หมายความว่า นะครับแผงผลิตมาเท่าไหร่นะครับ เอามาชาร์จแบตเตอรี่ก่อนตอนเช้า พอเหลือจากแบตเตอรี่ชาร์จแบตเตอรี่เต็มปุ๊บเอาไปจ่ายโหลดนะครับ ชาร์จไปใช้ไปได้ แล้วถ้ามีไฟเหลือจากแผงโซล่าร์นะครับ เราสามารถจ่ายย้อนไปการไฟฟ้าได้ด้วย ก็หมายความว่ามิเตอร์เราก็จะหมุนถอยหลังเล็ก ๆ ได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าในบ้านนี้เราก็จะใช้เป็นระบบกันย้อน แต่ตอนนี้เราเซตให้ดูเป็น on grid mode ก็คือจ่ายย้อนนิดๆนะครับ ลองตามเข้าดูข้างในนี้นะครับ ฟังก์ชันนะ จากกราฟิกตอนนี้นะครับ หมายความว่าไฟมาจากแผงอยู่ที่ประมาณ 6.3 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ชาร์จแบต ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ชาร์จเต็มแล้ว พอแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วปุ๊บมาจ่ายโหลดนะครับ โหลดใช้น้อยมากนะครับ ตอนนี้ประมาณ 260 วัตต์ เราจะเห็นว่าส่วนต่างมี power ที่เหลือส่วนต่าง เราก็ เปิดระบบให้ดูว่าสามารถจ่ายย้อนไปการไฟฟ้าได้ด้วย ก็ตอนนี้ไฟจากแผงมา 400 4.3 กิโลวัตต์นะครับ ใช้อยู่แค่ประมาณ 220 วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่เต็มแล้ว ส่วนที่เหลือก็เลยจะจ่ายย้อนไปการไฟฟ้า แต่ว่าเราสามารถ เซตค่าให้ไม่กันย้อนไม่ย้อนนะครับ ก็คือกันย้อน ก็สามารถเซตได้เองเลย ลูกค้าสามารถเซตได้เองเลยนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ระบบก็จะทำงานแบบ on grid แบบกันย้อน ไฟมาจากแผงเราจะเห็นว่าตอนนี้ลดลงแล้วนะครับ เมื่อกี้ 4 กิโลวัตต์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ลดมาเหลือ 200 กว่าวัตต์นะครับ จ่ายตามที่โหลดใช้นะครับ ไฟที่เหลือก็จะไม่จ่ายย้อนไปการไฟฟ้าแล้ว อันนี้เป็นข้อดีของตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เลย คือลูกค้าสามารถเปิดปิดกันย้อนได้เองเลยนะครับลองกลับไปเปิดให้เหมือนเดิมนะครับ เปิดกันย้อนปุ๊บ รอสัก 5 วินาทีนะครับ พอเปิดระบบแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟมาจากแผงจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็จะจ่ายย้อนไปการไฟฟ้านะครับ โอเค แล้วก็เซตนี้เราใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ขนาด 200 แอมป์จำนวน 2 ลูกนะครับ 2 ลูกก็จะเป็นรวมเป็นขนาด 400 แอมป์ก็ลูกค้าก็สามารถใช้เปิดแอร์จากระบบนี้ที่เราติดตั้งนะครับ เราติดตั้งมาแล้วประมาณสัก 2 วันนะครับ ก็จากที่การมอนิเตอร์ดูเนี่ย แบตเตอรี่ 400 แอมป์เนี่ยเราไปจ่ายแอร์ในห้องประมาณ 3 ห้องนะครับ 3 ห้องเนี่ย 3 ห้องเนี่ยก็แบตเตอรี่ก็ใช้ได้ถึงประมาณสักเที่ยงคืนก็หมด พอหมดปุ๊บตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะบายพาสไปใช้ไฟหลวงแทน พอมาตอนเช้าเริ่มมีแดด พอเริ่มมีแดดปุ๊บแบตเตอรี่ก็จะเอามาชาร์จ เอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมาชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ระบบก็จะวน loop ไปอย่างนี้นะครับ โอเค สนใจระบบดีๆ แบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใน Solar Power 088 54ตัว848 นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ